มากๆมันก็อารมณ์ไม่ดีเพราะว่า ตดให้ AI ดม เดี๋ยวหนูจะตดอีกรอบหนึ่งนะ AI จะได้รู้สึกว่าเออ AI ตื่นแล้วนะสาวดา สวัสดีค่ะพี่หงุดหงิดเฮ้ยอย่ามาหงุดหงิดใส่หนูนะป้าเจอหน้าหนูต้องอารมณ์ดีตลอดไม่ใช่หงุดหงิด สวัสดีค่ะหงุดหงิดนะคะ เห็นหน้าสาวๆต้องอารมณ์ดีสิจะหงุดหงิดได้ยังไงล่ะ แต่งตัวอย่างเมีย แต่งตัวอะไรเขากินข้าวยังบอกว่ากินข้าวพี่ขุนน่ะ ไอ้เหมียวมันมาเปลี่ยนเพลงฉัน สวัสดีจ้านะคะ ใส่แล้วสาวไหมไปใส่แล้วสาวไหม ขอไปต่อเด้อน้องดากำลังใจจากพี่ไหมขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะพี่หมายเดินทางปลอดภัยค่ะ เป็นจังไรล่ะข่อยเต้นบ่เป็นเด้อพี่น้อง ข่อยไปนำสาวใหม่จะอย่าฟ้าวไปพี่คุณจะอยู่เป็นหมู่ข่อยก่อน เดี๋ยวหันเห็นหันด่าไปเดี๋ยวพี่สาพี่อุดรว่าหนูจะตรวจใส่ AI อีก ออกจากป้าได้แล้ว ออกจากป่า ได้แล้ว นอนเว้น นอนเว้น เกษตรสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับค่ะสวัสดีค่ะ ออกจากป่ากำลังใดเจ็บขา เข้าป่าหลายเพราะยังเกษตร อย่าลืมกดไลค์นะจ๊ะเข้ามาอย่าลืมกดไลค์ฉันด้วยนะเธอ ช่วงนี้ฝนตกเข้าป่าไม่ได้ มันเฉอะแฉะไม่ได้ บุงหงากับขุนเมืองกับเสือดำคนเดียวกันใช่ไหม เสือดำ พี่เสือดำกับขุนเมืองคนเดียวกันบุงหงาก็คือบุงหงาคนละคน พี่อุดร ขายของหมดแล้วขายค่ะขายค่ะเดี๋ยวหนูก็ จะลงแล้วใกล้จะลงแล้ว